โซบะคิกโอ้ฟูจิวาระโวคาโน
โดยทำเต็มๆเลย โดยทำเต็มๆเลย
เอาไปดอกเอาไปดอก
ไอ้เหี้ย
เอาไปดอก เหมือนกันตัวเหมือนกันตัวเหมือนกันเลย
เอ้ยตัวเดียวกันเลย โอ้ย
โอ้ยเคาน์เตอ
เอ้ยไฟเบิร์ด
ร์
โอ้ย
โซบะคิกโอ้โหไม่โดน
ไม่โดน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 ดีดีดี
นี่แก
ฟูจิวาระโวคาโน
โอ้ กูว่าแกตาย
ขนนกฟีนิกซ์
เคาน์เตอร์
อย่า
เข้ากำแพงปักเข้า
เอ้ยออกมาก่อน ไฟเบิร์ด
กำแพง
โซบะคิกเอ้าเอาตายกลางอากาศโอ้โหเท่
ตายหาไปแล้ว
เออเอาอากาศเลย
ไอ้โคตรเท่
<laughs> นี่
โอ้โอ้โอ้
ปิ้ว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 
เจอคนเลือดน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยี่ทำมันจะฆ่ามันจะล้าที่นี่ล้า
ดับเบิ้ล
ที่ล้าที่ล้า
นี่เนี่ย ไอ้เหี้ย
ปลุกไฟจากพื้นดิน ชิโนคามิคาอ้าว
ก็
เออ
ได้ไอ้ตัวก็ได้ตัวก็ได้
ไง อีโยคายิคากุละ
ตกดาบไฟจากพื้นไรเหี้ยนี่มาไงเนี่ย
อือ โอ้โอ้โอ้เอากูฆ่าไอ้ไก่ได้ไปเลยกูดิ้งเอาไอ้ไก่ตาย
คุณดูมาดูกูเลยดีกว่า
เดี๋ยวทำไมไม้กวาดมันสู้ดาบไม่ได้วะกูว่าแปลก
เฮ้ยเคาน์เตอร์
แล้วเคาน์เตอร์นี้ได้ไหมเฮ้ยแย่แล้วหลบ
เออค้างเลยไอ้เคาน์เตอร์ผู้ค้างเลย
ลงสิโอ้ยเกือบ
เออ
แล้วตี
ไอ้เหี้ย
แล้วตี ตุ้มยอมตีเนี่ยเคาน์เตอร์
นี่
เพิ่ม
ไอ้ตายแล้วหนีดิก็หนีดิอะไร
พี่ไก่จะไปฆ่าไอ้เราอะไรอ่ะ
หนีไปเลย
เฮ้ ยจะเตยมันนั่นเลย
หนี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  ปลอดภัยแล้ว
ไอ้เมื่อกี้นี่
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว
ถ้ารู้สึกว่าตีแล้วอ้อเด็กกากเกิน
เนี่ยใช้ skill ไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้ skill อะ skill ใช้งานไม่ได้ skill ใช้งานไม่ได้ทำไม
ตายตา
ทำไม skill ใช้งานไม่ได้
เฮ้ยไอ้ไม้กวาด
เฮียหลุดเสือไปตัดเด็กกากจริง
คืออะไร skill ก็ไม่ได้ cooldown แต่เธอใช้ไม่ได้
ดาบเพลิง
ๆ
โอ้ย
มีเสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้สวัสดี
โอ้ โหโคตรแรง
นี่เสียง
กู
ไอ้ อะไรกัน
คือสเต็ปใหม่
ไปแล้วไปแล้ว
อะไรกัน
เออ
หมัดดารา
ตัวความตายไอ้รอบสังหาร
หมัดดารา
วิถีไม่สิ้นสุด
หมัดดาราหมัดดาราเฮ้ยหมัดธรรมดาถอยก่อน
เออมัน จะระเบิดมันจะระเบิดที่นี่จะระเบิด
แหม
ไอ้ริมเล็บ
ดารา หมัดดารา หมัดดาราหมัดดาราหมัดดารามังกรขับขี่ เฮ้ยมังกรขับขี่อ้าวโอ้เช็ด เฮ้ยหมัดดารา หมัดดารา
เออหมัดดารา
หมัดดารา ไอตัวนี้น่าสนุกว่ะ
แกมึงโดนหมัด
นี่
อ้าวโอ้เช็ด เฮ้ยมังกรขับขี่
ดูเวลาเลือกตัวอยู่เชียดิ
ไม่ใช่กูนะหนึ่งหมัดดาราไอ้เหี้ยนี่ หมัดดารา
ไอ้เจ๊
แล้วกูกิ้งมาด้วย อะไรวะ เบอเฮ้ย หมัดดา เชี่ยนี่
<laughs>
เหี้ยไม่นะ
มา
เฮ้ยโอ้ยเป็นเซนโตอ่ะโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยธนูกูจะหมดแล้ว
หมัดดารา
เอาตายอยู่เอาตายอยู่
ที่
ตำนานเช็ค
เทคนิคลับเทคนิคลับเพลงบัดหยงชุนเทคนิคลับเทคนิคลับเพลงบัดหยงอ้าว
เอ้ย ไอ้ ตำนานไก่
บัตร หมัดดารา
หยา
ได้ว่ะ
ได้ไหม
ก็เหี้ยละ เฮ้ย
เอ้ย
มังกรขับขี่ เฮ้ยหมัดดารา เฮ้ย
ว่าไอ้เหี้ย
มังกรขับขี่ หมัดดารา เพลงหมัดดงชุนถอยออกมาก่อน หมัดดารา โอ้ย หมัด
เอาหลุดเซิร์ฟเลย เอากูหลุดเซิร์ฟไปเหี้ย
หมัดหน้าหลุดเต็มเลย
หลุดเซิร์ฟไปเหี้ย
ไม่โดนหรอกไม่โดนง่ายๆหรอก มังกรขับขี่
มันขับขี่
เฮ้ย โอ้ย หมัดดารา เฮ้ยหมัดดาราเฮ้ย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 เยี่ยนี่จะโต้กู เฮ้ยหมัดทลายหินเฮ้ยแรงนะ เฮ้ยหมัดทลายหินกูแรงเนาะเฮ้ยหมัดดารา
ทำลายขั้นตอน
เฮ้ยล่าคาราฟูเรนเฮ้ย หมัดแรง
หมัดแรง
หมัดแรง หมัดแรงหมัดดารา
ทำลายขั้นตอน
ตายมึงตาย
ไอ้ที่ไม่ลงกูแน่เลยเออ ทำลายขั้นตอน
เฮ้ยหมัดดารา
ไอ้เชี่ยเท้าชี่นี่คือตีน
ไม่เล่นอยู่ตัว
แบบผู้ตัดชีวิต
ไม่เล่นอยู่ตัวเดียวเลย เอ้ยหมัดทลายหิน
เดียวเลยเดียว
ไม่โดนกูง่ายๆหรอกเว้ย เฮ้ยฮัลโหลอ้าเดี๋ยวมา
ติดต้นไม้
เฮ้ยหมัดดารา จะสู้หมัดเดียวชุนกูได้ไงวะ
ปาระเบิด นี่บัตรเพิง
หมัดดารา มันก็ขับเขี่ย ไอ้ทำไมกูเดต้านี่ตายตลอดเลยวะ
ทำภูเขาฟูจิ
ไอ้เมื่อกี้เล่นตัวโกงไอ้สัตว์
หลอดไม้ไฟ ล่าท้องฟ้า
ภูเขาไฟฟูจิ
ไฟเวอร์ ล่าท้องฟ้า
มาทลายหิน
กันต้องฟินิก
ฟินิก
หมัดดารา
ภูเขาไฟฟูจิ
ไฟเบิร์ด
โอ้ย
ลาลงมา
หมัดดารา
ไฟเบิร์ดล้างท้องฟ้า
ฟูจิ
ไอ้เหี้ยนี่
ขน
ขนนะ
กดฟินิก
ไฟเบิร์ด
ไฟเบิร์ด
ล้างท้องฟ้า
ลาลงมามัน
หมัดดารา
เอ้ย
การคือชีพ ขนนก ไฟเบิร์ด ล้างท้องฟ้า
ไฟเบิร์ดไอ้เหี้ยเลือดหล่น
หมัดดารา หมัดดารา
เออกระทีม
ไฟบ้า
ไฟเบิร์ด ลาลงมา
ไฟเบิร์ด ล้างท้องฟ้า
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ฟูจิ
เอ้ยฟูจิ
หมัดดารา
นี่เนี่ย
หมัดราตรี เปลี่ยนชื่อ
ไฟเบิร์ด
หมัดดารา ลาโตฟ้า
ลาลงมา
ล้างท้องฟ้า
ลาลงมา
ล้าง
ลาโตฟ้า
ลาลงมา
ท้องฟ้า
ไอ้ตังมานี่ดิ
ฮะ
มานี่ดิมึงอะ
บอก ขอเพลง
ขอท้าประลองดิขอท้าประลองฟีนิกซ์หน่อยดิมันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะ
ไฟเบิร์ด
นี่ไง
บ้าฟูจิ
เดี๋ยวพึ่งนะเราอย่าพึ่งขอหน่อยดิขออ้าย
ไฟเบิร์ด
ไฟเบิร์ด
แม
ล้าง่ท้องฟ้า
มึง
ลาลงมา
ไอ้สัส
ฟูจิ
หมัดดารา
ไอ้ฟูจิ การคือชีพ
ตายเลยดิตายเลยดิยัดหมัดดาราเข้าไป
ต้องฟีนิก เพื่อ
ไฟเบิร์ด
ไปเบิร์ด
ล้างท้องฟ้า
ลาท้องฟ้า
ไฟเบิร์ดลาลงมา
ฟูจิ
หมัดดาราโอ้ย
ฟูจิ หลับไม่ไป
ล้างท้องฟ้า
หมัดดาวร่า
คือที
มังกรขับขี่
ไอเบิร์ด
อ่ะ
อาดาวมา
ไม่โดนหรอก หมัดดาวรา
พื้นที่ ตีกระนกเฟิร์กไอ้เหี้ยกับนกฟินิกซ์
อืม
ไฟเฟิร์ส
อ้าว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 อืม
มาสุกิ
อ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวผมนะฟอสเปกเตอร์ ถามว่าทำไมต้องมาพูดใกล้ไมค์แบบนี้ผมอยากให้มันฟังชัดนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่เคยพูดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะเนาะว่าโรงเรียนผมเนี่ยจะเปิดเทอมเป็นการเริ่มต้นการเปิดเทอมที่เหนื่อยและแย่ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ผมอาจจะลงคลิปช่วงนี้น้อยไปอีกนะครับเพราะว่าโอ้โหเหนื่อยจริง เอาเป็นว่าคลิป Gensokyo Arena วันนี้เนี่ยผมก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกเหมือนเดิมนะครับ มันไม่มีอะไรแล้วก็มาแจ้งข่าวแค่นี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมหวังว่าท่านผู้ชมจะพอใจและก็สนุกไปด้วยกันนะครับขอให้มีช่วงเวลาที่ดีกับช่องของเราครับ ขอบคุณครับ